เดินมาตามทางนะครับ เดินไปหยุดพักนะฮะ อีกเดี๋ยวก็จะ ขึ้นยอดภูชี้ดาวแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในป่าระหว่างภูชี้ฟ้ากับภูชี้ดาวนะครับ เดี๋ยวตอนขาขึ้นนี่จะปีนขึ้นหน้าผาตรงภูชี้ดาวนะฮะ ไม่ได้อ้อมนะก็ขึ้นตรงๆ แสงมันเข้า ตอนนี้เวลา 4:14 นาทีครับ ก็น่าจะทันแสงสุดท้าย
ไหน
คิดว่าทันแน่นอน ต้องทำลายน้ำให้หมดนะฮะ
ใส่ข้างในเลยเปลี่ยนขวดใหม่มา
เพราะมันจะหนัก น้ำเราเอามาเยอะเกินไปครับ
เอามาเผื่อ
เรามาเผื่อไว้เนาะ
เพื่อนร่วมทริป
ผมเหลืออยู่2 ขวด
ไม่
ต้องทำลายให้หมด
อยู่ มาจากกรุงเทพมาด้วยกัน
มีทีมงานสื่อมวลชนครับ
ชอบไปดิอยู่ยาวๆ10 วัน
ไม้มันล้มใหญ่มาก
ไปไม่ถูกครับ ใช่ ต้องรอพี่แล้วล่ะ
นี่หน้าผมขาวหรือว่าซีดมาเลย ผมรู้สึกหน้าผมขาวขาว
แดดมันจ้าพี่
อ๋อแสงมันเข้าดิ
แดดมันจ้า
ผมว่าหน้ามันซีดมั้ย
หนูก็เป็น
หน้ามันซีด เหมือนแบบเลือดไปเลี้ยงไม่พอ
หนูก็เป็น
เป็นใช่ไหม
ใช่